สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรสองตัวบนชุดเดียวตรง ซึ่งก็จะมาลงให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับ ก็จะเป็นของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งวิธีคำนวณสูตรอันนี้จะใช้วิธีคำนวณแบบแทนค่านะครับ ก็สูตรอันนี้นะครับ เข้ามาแล้วหกงวดติดนะครับ ก็เข้ามาจนถึงงวดล่าสุดนี้นะครับ ผลที่ออกนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับก็จะมาที่คู่ท้ายนะครับ เอาละครับเรามาคำนวณย้อนหลังดูกันนะครับ ตั้งแต่งวดนี้เลยนะครับงวดที่ออกหกหนึ่งแปดนะครับ ซึ่งเราจะใช้ของงวดนี้ครับมาแทนด้วยค่านะครับ อันดับแรกนะครับก็เอามาเรียงนะครับหกหนึ่งแปดนะครับ จากนั้นครับก็เอามาแทนด้วยค่านะครับ ซึ่ง ค่านี้นะครับก็มาจากการที่คำนวณย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับหกหนึ่งแปดอ่าก็เรามาดูกันนะครับ ค่าของเลขหกตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ในนี้นะครับ มีค่าเป็นสองศูนย์นะครับ ก็เอามาแทนเลยครับ ต่อมาค่าของเลขหนึ่งนะครับ อ่าจะมีค่าเป็นนี่ครับ อ่า สองสองนะครับ ต่อมาค่าของเลขแปดนะครับ นี่ มีค่าเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับ อ่าทีนี้ให้เรานะครับ ก็เอามาบวกกันนะครับ ซึ่งเราก็จะได้คู่ท้ายนั่นเองครับศูนย์บวกกับสองนะครับบวกกับเจ็ดนะครับก็จะมีค่าเป็นเก้านะครับอ่าตัวแรกนะครับก็จะเด่นที่หลักหน่วยนะครับเด่นที่เลขเก้าต่อมาหลักสิบนะครับ นำสามตัวนี้นะครับมาบวกกันนะครับ สองบวกสองเป็นสี่ครับสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับ อ่าฉะนั้นเราจะได้คู่เด่นนะครับเป็นคู่ท้ายนั่นคือหนึ่งเก้านั่นเองครับซึ่งคู่แรกนะครับ ผลออกนะครับเก้าหนึ่งเก้านะครับซึ่งก็ ติดมาที่คู่ท้ายนะครับ แบบนี้อ่าต่อมาเรา จะมาแทนด้วยค่าต่อนะครับ ก็นำของงวดนี้ครับเอามาเรียงไว้นะครับเก้าหนึ่งเก้านี้นะครับก็จากนั้นครับมาแทนด้วยค่าต่อนะครับค่าของเลขเก้านะครับคือตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีค่าเป็นหกห้านะครับอ่าก็เอามาแทนนะครับหกห้าค่าของเลขหนึ่งครับ ก็จะเป็นสองสองนะครับ อ่าต่อมาค่าของเลขเก้านะครับก็คือตัวนี้นะครับหกห้า ทีนี้เรามาบวกกันนะครับเริ่มที่หลักหน่วย ห้าบวกสองนะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้านะครับก็จะเป็นสองนะครับ อ่ะ ก็หลักหน่วยจะเด่นที่เลขสองต่อมาหลักสิบนะครับก็นำสามตัวนี้บวกกันได้เลยนะครับ อ่าหกบวกสองนะครับเป็นแปด แปดบวกกับสี่ แปด แปดบวกหกนะครับเป็นสี่นะครับแบบนี้อ่ะก็จะได้ที่คู่นะครับสี่ สองนะครับซึ่งจะมาในคู่ท้ายแบบนี้นะครับ อ่าสองงวดติดไปแล้วนะครับต่อมา งวดที่สามนะครับก็เราจะเอาอ่างวดนี้นะครับหกสี่สองนะครับ มาแทนด้วยค่านะครับ เรามาดูนะครับค่าของเลขหกนะครับในนี้นะครับ จะมีอยู่ในนี้มีค่าเป็นสองศูนย์ ค่าของเลขสี่นะครับ นี่ครับมีค่าเป็นศูนย์ หนึ่ง ค่าของเลขสองนะครับ นี่ครับเก้า หนึ่ง อ่ะ ก็มาคำนวณดูนะครับเริ่มที่หลักหน่วยนะครับ ก็นำสามตัวนี้บวกกันได้เลยนะครับศูนย์บวกกับหนึ่งบวกกับหนึ่งนะครับ มีค่าเป็นสองนะครับ เด่นตัวแรกนะครับก็จะเป็นเลขสองต่อมาหลักสิบนะครับก็นำสองบวกกับศูนย์บวกกับเก้านะครับมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ อ่า ฉะนั้นจะเด่นคู่หนึ่ง สองนะครับก็งวดนั้นนะครับผลที่ออกศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ อ่าซึ่งสูตรนี้นะครับก็จะมาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ ก็มาต่อกันที่อ่า งวดที่สี่นะครับก็นำอ่าของวันนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สองครับเอามาเรียงไว้นะครับ เหมือนเดิมครับเอามาแทนด้วยค่าต่อนะครับค่าของเลขศูนย์นะครับเราก็มาดูในนี้นะครับมีค่าเป็นแปด สาม ค่าของเลขหนึ่งนะครับ นี่ค่าเป็นสอง สองนะครับ ค่าของ เลขสองนะครับมีค่าเป็นเก้า หนึ่ง แบบนี้นะครับ ทีนี้เอามาบวกดูกันนะครับเริ่มที่หลักหน่วยนะครับก็นำสามบวกกับสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ หลักสิบนะครับแปดบวกกับสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้านะครับฉะนั้นจะเด่นที่คู่ท้ายนะครับสองอ่าเก้า หกนะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็จะมาในงวดนี้นะครับงวดที่ออกหนึ่ง เก้า หกนะครับวันนั้นก็มาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับงวดที่ห้านะครับ อ่างวดที่ห้าก็เอา ผลที่ออกนะครับ หนึ่ง เก้า หกครับวันนั้นนะครับเอามาแทนด้วยค่าต่อนะครับ อ่าเรามาดูนะครับค่าของเลขหนึ่งนะครับมีค่าเป็นสอง สองนะครับ ต่อมาค่าของเลขเก้านะครับ นี่เลยครับมีค่าเป็นหก ห้า ต่อมาค่าของเลขหกนะครับในนี้นะครับมีค่าเป็นสอง ศูนย์ ทีนี้เอามาบวกกันนะครับสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดนะครับ เด่นที่หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับต่อมาหลักสิบนะครับ ก็นำสองบวกกับหกนะครับเป็นแปดนะครับแปดบวกกับสองเป็นศูนย์ฉะนั้นจะเด่นศูนย์ เจ็ดนะครับคู่ท้ายนะครับ อ่าซึ่งผลที่ออกนะครับงวดนั้นนะครับก็จะเป็นงวดนี้แปด ศูนย์ เจ็ดนะครับก็ยังมาที่คู่ท้ายนะครับตรงๆเลยนะครับ ต่อจากงวดนี้นะครับก็อ่าต่อที่อ่า ในงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็จะได้แบบนี้ตรงๆนะครับซึ่งก็เอาค่านี้ครับแปด ศูนย์ เจ็ดครับมาแทนด้วยค่าก็มาดูครับค่าของแปดนะครับจะมีค่าเป็นเจ็ด เจ็ดนะครับก็มาใส่ครับค่าของเลขศูนย์ครับก็คือตรงนี้นะครับ แปด สามค่าของเลขเจ็ดนะครับก็คือ นี่ครับ มีค่าเป็นหก เจ็ดนะครับก็เอามาบวกกันนะครับ แล้วจะได้คู่ท้ายที่เป็นหนึ่ง เจ็ดนะครับซึ่งก็ ตรงๆนะครับ จะมาเป็นตรงๆเลยโดยที่เราไม่ต้องกลับนะครับ ก็ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับก็เรามาลุ้นกันนะครับซึ่งก็จะเป็น งวดที่เจ็ดนะครับ อ่าสถิติอันนี้นะครับก็เริ่มเข้านะครับตั้งแต่ เก้าหนึ่งเก้าครับเป็นงวดแรกนะครับ มาแล้วก็มาเข้างวดที่สองนะครับ สาม สี่ ห้านะครับ และ ในงวดล่าสุดนะครับก็เป็นงวดที่หกนะครับ ฉะนั้นงวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดนะครับก็มาลุ้นกันดูนะครับเพื่อสู่อาจจะเข้าต่อก็ได้นะครับ อ่ะก็จะมา คำนวณให้ชมกันนะครับสำหรับงวดใหม่นี้ อ่ะซึ่งเราจะใช้ผลที่ออกนะครับ ในงวดล่าสุดนี้ครับนั่นคือ สี่ หนึ่ง เจ็ด ถูกไหมครับก็เอามาแทนด้วยค่าต่อนะครับ สี่ หนึ่ง เจ็ด อ่าค่าของเลขสี่นะครับเราก็มาดูนะครับในนี้มีค่าเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับ อ่าค่าของเลขหนึ่งนะครับมีค่าเป็น สอง สอง ตัวสุดท้ายนะครับค่าของเลขเจ็ดนะครับมีค่าเป็นหก เจ็ด ฉะนั้นเอามาบวกดูกันนะครับเริ่มที่หลักหน่วยเลยนะครับ อ่าหนึ่งบวกกับสองนะครับเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ อ่าเป็นศูนย์ครับ อ่า นี่ครับ ต่อด้วยหลักสิบนะครับ อ่าศูนย์บวกกับสอง บวกกับหกนะครับมีค่าเป็นแปดนะครับ อ่าฉะนั้นงวดใหม่นี้ครับ ก็ จะเด่นที่แปดศูนย์นะครับ อ่ะก็งวดใหม่นะครับผลคำนวณที่ได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็จะเด่นที่แปดศูนย์ครับ ก็จะเป็นแนวทางวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ก็ฝ่ายพิจารณานะครับ ก็ถูกใจค่อยเอาไปเสี่ยงนะครับสำหรับเลขชุดนี้นะครับ แปดศูนย์ครับ ก็จะมาต่อได้อีกหรือไม่ ก็มาลุ้นกันนะครับ ก็งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วนวิธีทำนะครับซึ่งก็เราจะเอาค่านี้มาแทนนะครับก็จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับส่วนที่เป็น ในนี้ครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ